โอเคครับผมทุกคนหลังจากที่ผมลงคลิป ลูกซองกระบอกใหม่ไปนะแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมัน เป็นโหมดได้เหมือนปืน G สามหก เลยนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นทั้งสองปืนในเกมเดียวกันเลย ซึ่งน่าเป็นอะไรที่ ผมคิดว่าเออมันน่าจะเข้ากันนะเพราะว่ามันเป็นโหมดได้ทั้งคู่เลยนะเว้ยเออจะเป็นไงก็ ไปดูกันได้เลยครับผม ไปหากันนะไม่รู้เจอไหมนะทุกคน เฮ้ยเจอแล้วครับทุกคน วันนี้มาแปลกนะเออเจอในเทคเดียวเลยเว้ย โอเค ต่อไปก็คงอยู่ที่ผมแล้วแหละนะทุกคนว่า จะ ทำมันไปได้ไกลแค่ไหนทุกคนเอออันนี้มันไม่เกี่ยวกับเกมแล้วแหละนะผมว่า โอเค โอ้โหวันนี้เจอตั้งแต่เทคแรกนะทุกคนเจอตั้งแต่เทคแรกที่อัดเลยนะ แหม โชคดีจริงๆวันนี้ มันผมจะเห็นคนด้านหน้าเลยวะทุกคนใช่หรือเปล่าวะโอเคเขาวิ่งไปดูอีกแป๊บนึงนะ ใช่เลยครับทุกคนนั่นไง โอเค เฮ้ยแรงอยู่นะทุกคน เฮ้ยสวย ถ้าผมกดไม่โดนทุกคนนึกผมเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ปุ่มก็ปุ่มเดิมนะแต่กดไม่โดนเฉยเลย โอเค ไม่เมื่อกี้เขากดไลค์ให้ปะ <laughs> เอ้ยคนอีกแล้วมาดิ ไปกันไปเลยนะ เฮ้ยตายมันขึ้นทุกคนโอเคแต่ไม่เป็นไรนะ ได้สองคิวแบบรวดเร็วนะทุกคนวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะเจอปืนที่ต้องการจะทำคลิปในเทคแรกได้สองคิวแล้วนะทุกคน แหมโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะเออโชคช่วยอะไรแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ยเดี๋ยวของคนนี้น้อยมากเลยว่ะ โอเคมาเก็บตาล่ากันดีกว่านะ ของผมก็ค่อนข้างที่จะฟูอยู่นะทุกคนผมก็คงจะไม่เก็บอะไรมากนะ โอเค โอเค อุ้ยไอวอเทน่าครับทุกคน โอเค ผมว่าน่าจะมีคนนะคิดว่านะทุกคน โอ้ยยังไง เมื่อกี้เป้าแดงขึ้นนะ โอเคหามุมยิงก่อนนะทุกคน โอเค อยู่ไกลเขาไว้ก็ดีนะ ตรงไหนอะ โอ้ยยังไงทุกคนเจอละ มาดิ อุ้ยไม่โดน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ผมไม่ค่อยมั่นใจในปืนเลยว่ะเอาไป อุ้ยสามสิบแปดมาดิ ไม่โดนมาดิ อุ้ยสิบแปด เฮ้ยหน้าสุดท้ายโดนไหมเนี่ย ไม่รู้ครับทุกคนวิ่งกันนะผมเนี่ย มาดิ ผมสิเพื่อนปืนระเบิดไม่มีแล้วนะ <laughs> โอเค ไอ้คนอีกแล้วเหรอ ใช่ปะนั่นไง โอเคโอ้โหเปิดโจทย์ไปทั่วเลยทุกคนเดี๋ยวนะ <laughs> คนนี้ก่อนทุกคนผมเปิดโจทย์ไปทั่วเลยตอนนี้เนี่ย โอเค ผมเปิดไปทั่วเลยนะตอนนี้เปิดแล้วหนีแล้วนี่ไง โอ้ย ผมว่าผมน่าจะรอจังหวะเขายิงนะแล้วผมก็จะเข้าไปเป็นมือที่สามเลย <laughs> แผนการอันชั่วร้ายนะเดี๋ยวมันก็วิ่งหนีแบบนี้นะครับทุกคน <laughs> โอเค อุ้ยปืนอะไรครับเนี่ย โอ้โหของดีทุกคนแต่เราไม่ได้เล่นนะ เขายิงกันแล้วทุกคนใช่ปะเอาแตกแล้วเหรออู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีข้าวหอมด้วยนะเนี่ยมาดิ โอ้โหล้างไม่ขึ้นเลยครับทุกคน จังหวะนี้แหละทุกคนว่า ผมต้องเปิดการ์ดนะทุกคนต้องอ่านการ์ด item พิเศษนะดูมาแล้วทุกคน โอเคดีนะเรามี ice wall เยอะ มาอ่านการ์ดพิเศษทุกคน เอ้ยโอเค ไปแล้วทุกคน เจอกัน ไปสิเนี่ย <laughs> ก็เรียกงานการ์ดพิเศษนะเว้ย เนี่ยคือผมไม่ค่อยมั่นใจในปืนตัวเองเลยอะ มันแบบมันลากไม่ขึ้นนะทุกคนตั้งแต่ที่เล่นมาเนี่ยคือแบบไม่มีช็อตยิงหัวไม่มีช็อตอะไรเลยนะ เออแต่ก็หวังว่าเขาไม่น่าตามมาแล้วนะทุกคน เราก็น่าจะรอดแล้วแหละนะ ผมว่าผมอ้อมเข้าวงด้านล่างนี้ดีกว่านะทุกคน โอเคมีคนไหมครับเนี่ย ผมก็มีคนดักมากเลยนะ แต่ว่าถ้าผมเข้าไปได้เนี่ยก็น่าจะ ได้เปรียบพอสมควรเลยแหละนะคิดว่านะเอ้ยยังไง นี่ทุกคนมันลั่นเร็วนะแต่มันเบามากๆเลยว่ะ อ๋อผม <laughs> ใช้โหมดผิดนะ ผมมันตีเพื่อน โอ้โหเนี่ยทุกคนพอเปลี่ยนโหมดนี้มันก็ยิงไม่ทันนะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่าเรามีเก็บเสียงอยู่นะ มาแล้วครับทุกคนด้านหน้าผมเองนะ มาดิมาดิ มาดิอุ้ยไม่ทันทุกคนผมยิงไม่ทัน โอ้โหกระสุนก็จะหมดแล้วนะครับตอนนี้ นี่เพื่อนเรายิงต่อทันแล้วเนี่ย โอเคเหลือสามคนแล้วครับทุกคนโอ้โหยังสองคิวอยู่เลยทุกคนยังไม่ขยับไปไหนเลยนะ <laughs> โชคดีแค่ช่วงต้นเกมทุกคนช่วงหลังๆนี่ไม่เอาอะไรเลยนะ โอเค โอเคสวยทุกคนเราอยู่ในวงแล้วนะ คนด้านบนนู่นครับทุกคนเห็นปะยังไง ยิงทันไหมเนี่ยโอเค สวยแต่กระสุนเราจะหมดแล้วครับทุกคน ระเบิดก็ไม่มีเลยนะหมายถึงแบบกระสุนระเบิดจากลูกซองนะ โอเค โอ้เดี๋ยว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  อย่าน้ำก็หมดแล้วครับทุกคน นะครับเนี่ยโอเคยิงกันไปเพื่อน อุ้ยก่อแตกทุกคนคนนี้ก่อแตกแล้ว โอ้โหยิงไม่ทัน เจริญแล้วทุกคนผมต้องดันแล้วนะผมว่าเนี่ย โอเค อุ้ยเรายิงตรงนี้ได้ครับทุกคนอ้อมมาแป๊บนึงนะ มาดิ เอ้ย อุ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีชุบตัวเองอยู่นะ ทันไหมครับเนี่ย โอเค อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหวงมาทุกคน โอ้โหเรียบร้อยนะ โอ้อะไรครับเนี่ย ดูดิทุกคนคนนี้เกาะแตกแล้วอะโอ้ ถ้าปืน damage แรงกว่านี้อีกนิดนึงนะผมว่าโอ้โหผมน่าจะได้ยิงแบบชิวๆเลยนะ เออจะว่าไปผมยังไม่ได้ใช้ลูกซองยิงใครเลยนะเออใช้แค่ทำ damage นิดเดียวเอง โอ้โหดวงดีแค่ต้นเกมจริงทุกคนหลังเกมนี่คือไม่เอาอะไรเลยนะ ก็ <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับทุกคน เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมค่อนข้างที่จะผิดหวังในตัวเองนิดนึงนะทุกคนไม่นิดแหละก็พอสมควรเลยนะ โอ้โห